Hello good morning ทุกคนด้วยนะฮะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่วันเดียเนาะ วันนี้ก็อยู่ดีก็มาทำขนมกันนะครับทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็น
ทุกคนครับถ้าเห็นคลิปนี้ก็ อย่าไปบอกตำรวจแล้วครับทุกคน <coughs> ไอ้ว่าผมอะทารุณกรรมสัตว์นะครับทุกคน เพราะว่าผมเอากระต่าย มาขูดมะพร้าวครับทุกคนพามพาม นะหยอกหยอกหยอก
วัน เดือน4จีข้าวหลามกันนะฮะ นี่อันนี้ผมก็ ไอขุดกะทิอ่ะ
เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมเสร็จนะครับทุกคนไปดูกันแต่ตอนนี้ก็คือ ว้าวเยอะมาก ผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ไปเสียเวลาผมตัดคลิปไปก่อน
คลิปเปิดตัวบ่มีสักอย่างเลยทุกคนครับเพราะว่านี่คืองานเร่งด่วนครับทุกคน เพราะว่าแม่ผมไปห้องมาเนาะผมเลยต้องแบบตั้งใจ
เป็นไงแล้วทุกคน เสร็จแล้วนะทุกคนอย่างหนึ่งอันนี้เราก็จะเอาไปทำขนมกันนะครับทุกคน ไป เอาละครับทุกคนอันนี้ก็เป็นข้าวนะครับทุกคนอันนี้ต้องแช่ไว้ข้าวนึ่งนะครับทุกคน ก็แช่ไว้สักประมาณ6 ชั่วโมงนะครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาสักประมาณ2 ชั่วโมงได้อะทุกคน ก็ทำตอนบ่ายหรือตอนเที่ยงนี่แหละนี่อันนี้ก็กะทิที่ ขุดเมื่อกี้นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะทำขนมอะไรบ้างทุกคนรู้ไหมอะให้เดา1 2 3ผมก็จะทำ ข้าวหลามนะครับทุกคนแล้วก็ข้าวต้ม ไอ้ขนมอะข้าวต้มกะทิอะครับทุกคนอร่อยทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะวิธีทำ
โมงหนึ่งนะเนี่ย ลูกหมูก็ เจ๊ข้าวชั่วโมงหนึ่งแล้วกูก็เอาข้าวมาล้างเอา
ตอนนี้เอาข้าวมาล้างนะครับทุกคนอันนี้ก็ข้าวแช่1 ชั่วโมงนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้เราก็ทำข้าวต้มนะครับทุกคนอันนี้ข้าวต้มนะครับเนี่ย เอาล้างให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าไอ้ที่6 ชั่วโมงนี่คือข้าวหลามนะครับทุกคน อันนี้ก็คือคุณแม่สุดที่รักของผมเองนะครับทุกคน นี่ ดูนะครับ
เอาสวยไหม
นี่ข้าวนี่ไม่ต้องพูดนะครับทุกคนสวยมากเม็ดนี่แบบเรียงตัวเลยโอ้โห สวยสวยสวยสุดยอด
เอาแล้วก็คนกดมึงตะกี้นี่เขาก็ไปก็ ไอ้หยัดน้ำข้าวนึ่งเนาะเพราะว่าเขาจะมาทำข้าวต้มกันนี่ ตรงนี้เขาก็จะมา หั่นกล้วยเนาะเพราะว่าเขาจะมา ห่อเป็นข้าวนึ่งต้มเอาข้าวต้มอ่ะ ห่อมากินไปทำบุญผูกตัวแหละ ดูว่าห่อปะโตโตโต ดูมีดนี่ ด้ามจับกับจะมีนะ ไปเลยไปเถอะแล้ว ถึงมีดมา 100% แต่ความล้ำนี่ปะโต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 ปะโตอีกะหมออ่ะคือแบบ ไอ้เบิร์ดมาทำล้ำขนาดเลย อันนี้บ่ได้แบบอย่างสักอย่างนะ แบบบ่ได้โปรโมทตั๋วเก่านะ แต่แบบฝีมือมึงเก่งอะเนาะ ลองดู ลองดู คลิปนี้ผมก็บ่ค่อยตัดต่ออะหยังเยอะหรอกครับทุกคน เพราะว่าอันนี้นี่มันเป๋นคลิปทำขนมเนาะ เผื่อบางคน คนเฒ่าคนแก่ คนย่าคนยายเขามาดูเนาะ นี่ทุกคนดูต้นเสาวรสนี่ ฮะ สับปะรด
ต่อไปนะครับทุกคน เราก็จะเอา อันนี้ก็ข้าวที่เราไอ้ล้างเมื่อกี้นะครับทุกคน นี่ แล้วก็หยาดน้ำเรียบร้อยแล้ว ดู ต่อไปเราก็จะมาเช็ดใบตองกันนะครับทุกคน นี่ขนมของเรานะครับ
มาทุกคน เฮาก็ทำเป๋นอย่างเป๋นอย่างเนาะ ตอนนี้เฮาก็จะมาเจ็ดใบตองเนาะ เพราะว่าเฮาก็เอาใบตองอะไปพับเนาะ เพราะว่าเฮาก็หั่นกล้วยเสร็จเรียบร้อยละ หยาดน้ำก็เสร็จเรียบร้อยละ แล้วก็เจ็ดใบตองหื้อเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เอากะทิ แล้วก็เอาข้าวไปโกนกั๋นเนาะ เฮาก็ทำทีอย่างไปทีน้อยทีน้อยทุกคน ใจเย็น
กะทินะครับทุกคน ที่ขูดมะพร้าวเมื่อกี้ก็คือมันหนุ่มเกินไปทุกคน มันอ่อน ก็เลยจะเอาแม่ เอาซื้อนี่ดีกว่า เอาไปเป๋นไส้ข้าวหลามของไอ้ Bird Nong Krating นะครับ โอ้ ได้กลิ่นความอร่อยทุกคน เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน โอ้ อร่อย บ่จ้อย บ่จ้อย บ่จ้อย
เอาเกลือใส่ก่อนกะ ไปซิม ซิมเกลือ เอาเตใส่เกลือกูแล้วค่อยซิมกะ
สุดยอด อายิโนะโมะโตะ แม่ขี้จ่มไปหน่อยทุกคน อ๋อ คนเข้าต๋าเพราะความรักมันใหญ่เกิน เอ๊ะ อย่าไปขี้จ่มแก คนเฒ่านี่เนาะ จ่มปุ๊บเหมือนงามแล้วนะ จ่มปุ๊บเหมือนงามแล้ว ลูกบ่าวหล่อขนาดนี้ จ่มปุ๊บเหมือนงามมาเลยเว้ย
ซิมแล้วมันได้รสก่อน มันมีหวาน มัน เค็ม ต๋ามรส บ่ใจ้เค็มปี๋นะ กิ๋นกลมกล่อมอะ
ขอมกำเหรอ
ลูกเพหมดกะ บ่ใจ้หมดนะ
บ่หมด ฟองคืน อายิโนะโมะโตะ แม่ อร่อย โคตรแม่ อร่อย อร่อยแม่ แม่ สุดยอดเลย
เอาข้าวเพชรต้องใส่กับขวด
แม่ แม่ เอาข้าวไหม
อ่ะ เทข้าวแล้วก็คนอยู่หั่นนะเออ
เทเข้าหมดเลยเนาะ
เทแล้วก็คนจนมันแห้ง เทลงเลยก่ะ จะไปตักยังไงนะ
แจมก่อนไง เอ๊ะ เนี่ย คนเฒ่าปิดจะเอะ ใจเย็นๆ คุณแม่ ทำขนมอ่ะ คนไทยอ่ะ เปิ้นต้องทำพิถีพิถันสมัยก่อน you know เอ๊ะ ยิ่งเฮาอ่ะ เป๋นคนล้านนา เฮาต้องวิถี ชาววิถีล้านนา ค่อยๆ จ๊าๆ อู้เป๋นกำเหนือ
คน คน คน
เข้าใจ๋ก่อ อีแม่
จ๋นมันแห้งแล้วกำบ่ได้ก็เอาผ้าไปกำหมูมัน เราก็เสี้ยงแล้วมืออันนี้
ทุกคนครับ เฮ้ย ไม่ต้องอู้เป๋นกำล้านนากะ ทุกคน อันนี้เฮาก็จะโกนหื้อมันเคี้ยวๆ พอดีพอดีเด้อเจ้า เออ ข้าวแก๋งเฮาไปฮู้ใจ๋ลอ ไอ้หยัง เดี๋ยวเฮาจะคนเคี่ยวจ๋นหื้อมันสุกดีเด้อเจ้า เอ้ย ครับ
มันกะทิมันแห้ง มันคือสุกเนี่ย
กะทิแห้ง เออ อู้ผิดหน่อยเดียวก็ อีแม่นี่ ก้อยๆ แบบนี้นะครับ
เนี่ย เอาเสี้ยงกั๋น
เอ๊ะ ก็กำนึ่งกะเนี่ย ทุกคนเนี่ย บ้านไหนเป๋นพ่อง ขอถามสักกำเนาะ บ้านกู้คนเป๋นก่อ แม่ชอบเสี้ยมแหลมอะ มันมาเสี้ยมแหลมเยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปก่อนนะครับทุกคน ฝนเริ่มตกอะ มันตกอย่างตื้นเนี่ย อู้ เอาเด้อทุกคน เฮาก็ต๋อนนี้เฮาอู้กำเหนือแล้วเนาะ ต๋อนนี้เฮาก็จะมากวนนะครับทุกคน แล้วเฮาก็นี่ ทุกคนดูความหนืดของมัน เนี่ย หมกปะเริ่มปั้นได้แล้ว คือต๋อนนี้กะทินี่คือแห้งจะแลด บ่มีสักอย่างแล้วเนี่ย มันหนืดขนาดจุ่มโคตรมืออะ เดี๋ยวเฮาก็หื้อมันแหมสักกำนึ่ง หื้อมันเหนียวๆ ข้นๆ เฮาก็ยกไปปั้นได้เลยครับ เอาไปใส่ใบตองกล้วยกิ๋น อร่อย อร่อย บอกเจื้อนี่ ก็ตี้เฮาทำขนมนี่บ่ใจ้หยังนะครับ เฮาโอกาสตี้เริ่มทำคลิปตวย เพราะว่ามันเป๋นเดือน 4 จี่ข้าวหลาม ถึงเป๋นมกราก็จ้าง เขาฮ้องเดือน 4 นะครับทุกคน ตี้นี่เขาฮ้องว่าเดือน 4 เดี๋ยวเดือนกุมภาเขาจะฮ้องว่าเดือน 5 เขาจะฮ้องอี้กั๋นนะครับ ไป เดี๋ยวผมก็จะยกไปปั้นนะครับทุกคน ลุย ทุกคนครับ ต๋อนนี้ฝนก่ำลังตกนะครับ ผมก่ำลังเร่งด่วนนะครับทุกคน ต๋อนนี้เฮาตักแล้วเฮาก็เตรียมปั้นเลยนะครับทุกคน เอ๊ะ โอ้โหนะ ไปทุกคนครับ ผมจะไปเลยนะครับ ไป ไปเลย ไส้เน้นๆ ทุกคน ทำก็ทำให้ดีๆ ประนีประนอม บอกเลยนะครับ ใผได้กิ๋นหอยเบิ้ลนะ อร่อย สวยงามอลังการ นี่ มาดูนี่ได้ นี่ เบงเบง เบงเบง เบง เยอะ เดี๋ยวผมจะทำแบบเสร็จดูครับทุกคน เดี๋ยวผมจะรีวิวนะ รอดูนะ รอดูนะ เอาละครับทุกคน หลังจากที่ผมก็ห่อข้าวต้มมัดก็เยอะพอสมควรนะครับทุกคน และผมก็ให้แม่จัดการต่อนะครับทุกคน ผมก็จะมาหยับไอ้นี่ของข้าวหลามนะครับทุกคน ผมก็จะทำข้าวหลามต่อนะครับ ช่วยกันทำมาหากิน ทำบุญด้วยกัน ทิ้งไว้สักพักนะครับทุกคน ให้หยับน้ำให้มันหมดอะทุกคน อ่ะ เฮ้ย อู้กำไทยมันเจ็บแอว เดี๋ยวผมก็จะไปเอาขั้นต่อ เอาน้ำของข้าวหลามนะครับทุกคน กะทิละ เอามาใส่น้ำตาลกับเกลือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปอุ่นสักหน่อย แล้วผมก็เอานี่เข้าใส่ มันใส่บอกข้าวหลามเลยครับทุกคน ไป การที่เราคนสิ่งบางอย่างทุกคน มันแสดงถึงความใจเย็นนะครับทุกคน เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็อย่างเหมือนความรักนี่แหละทุกคน ถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่าง มันก็จะดี มันก็จะหอมหวาน เหมือนกะทินี่ไงทุกคน มันทั้งหอมนะ เค็ม เปรี้ยว หวาน เฮ้ย มัน <laughs> นี่ ทุกคน ขออีกที อูมามิทุกคน อันนี้อร่อยครับ แบบ ย้อนแบบกินปุ๊บนี่นึกถึงสมัยอดีตชาติเลยทุกคน แบบนึกระลึกชาติได้เลย เข้าใจก่อนแม่ เอ๊ะ เปิ้นกำลังทำ
โบราณนี่ก่อน โอ้ ชาตินี้ไม่ใช่ละ
เอ้า ก็ลูกทำจนระลึกชาติได้ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็ต่อจากนี้เลย ผมก็ไปที่นู่นนะครับทุกคน เดี๋ยวตัดคลิปก่อน เดี๋ยวขออีกที เอาเด้อครับทุกคน ตอนนี้เฮาก็จะมาจุดไฟแป๋งข้าวหลามกันแล้วเด้อครับทุกคน นี่ อันนี้เฮาใจ๊หลัวขนาดใหญ่เลยทุกคน เพราะว่าแป๋งข้าวหลาม นี่คือเฮาเปลี่ยนหม้อนิดหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่า หม้อนึ่งเฮาหายครับทุกคน เฮาเลยต้องเอาหม้อนึ่งสมัยโบราณกาล สมัยอดีตกาล 100 ปีนะครับทุกคน มาใช้ เนี่ย เฮาก็จุดไฟก่อน นี่ก็ไฟเริ่มลุกแล้วทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเอาข้าวไปใส่หั้น เพราะว่าผมต้องดังเป๋นถ่านก่อน นี่ ไอ้เบิร์ดนี่มันสุดยอดนะทุกคน ฝีแม่มันฝีแม่ฝีบอยมันสุดยอดนะ ไม่ใช่โปรโมทตัวเก่านะ ทำอาหารได้นะ สาวน่ะอยู่ที่สบายนะ อะไรๆๆ เดี๋ยวผมก็จะไปทำข้าวหลามต่อนะครับทุกคน ไปเลย
ได้เว้ย เยี่ยม <laughs>
ทุกคน อร่อยแน่นอนอ่ะ มันจะดูรกๆหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าอันนี้มันใส่มะพร้าวด้วยครับทุกคน เพราะว่า สูตรผมต้องใส่มะพร้าวด้วยครับทุกคน อร่อยแค่ไหนก็ลองมาดูครับทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ก็ โอ๊ย ปวดหลังว่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งไปดังไฟเสร็จ รอให้เป็นถ่านนะครับทุกคน แล้วก็เสร็จเลย เดี๋ยวผมตัดคลิปเสร็จนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้แบตผมไม่มีแล้วทุกคน ผมทำมาทั้งวันเลย ผมทำตั้งแต่ 9 โมงอะทุกคน ตอนนี้ก็ เกือบ 4 โมงเย็นแล้วทุกคน
มา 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 ขั้นตอนนี้นี่คือ ไอ้น้ำตี้เฮาไปอุ่นนั่นน่ะ เมื่อก่อนทุกคน อันนี้เฮาก็ใส่ ไอ้ข้าวหลามเสร็จเรียบร้อยละ เหลือแค่เทน้ำลงไป เฮาก็เทน้ำวนไปอะ เพราะว่ามัน คือมันจะดูดน้ำออก เทไปจนน้ำมันแบบเกือบเต็มอะทุกคน ก็คือน้ำมันจะนิ่งอะ คือมีฮอยดูดอะ อันนี้เฮาก็ใส่วนไปเนี่ย เนี่ย ใส่ผม โอ้โห น้ำนี่บ่ใจ้น้อยๆ นะ เต็มกาก็นะ ตี้ผมใส่นะ อะ ผมใส่วนไปวนมา วนไปวนมาน่ะ จนเต็มอะ เอ้า ทุกคน ผมซื้อเต๊อะ ผมก็ไปแบบปอแล้ว ปออยู่
ทุกคนครับ อันนี้ก็คือข้าวนึ่งของผมนะครับ ทุกคน ข้าวต้มนะครับ ทุกคน เอาไง หอๆ เนี่ย ดู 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 โอ้โห ความสดใส ไอ้เบิร์ดทำเองกับมืออะ และนี่ก็คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดในโลกแห่งนี้ ข้าวหลามกันนะครับ นี่ทุกคน อันนี้คือข้าวหลามนะครับ เนี่ย โอ้โห แสบตา แสบมาก โอ้ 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 สิ่งนี้คือสิ่งอัศจรรย์ ปอฮ้อน นี่ก็มาดูตอนกิน มาทุกคนมา เอาหัวทุกคน คิดดู ตอนนี้กี่โมงอะ ให้เดา ตอนนี้เกือบ 1 ทุ่มอะทุกคนอะ คิดดู ทำอะโคตรจะนานอะ คนร้อนมากเลย โอ้ มีดกับโคมเนี่ย ทั้งวันจริงๆ วันนี้ ดู โอ้ย ตรงนี้ไหม้เมื่อกี้ปะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ร้อนมากทุกคน เพิ่งสดๆ ร้อนๆ เลย เนี่ยมันต้องเปิดกำไทยปะ กู้คนครับ เออ อี้แก มาทุกคน ทุกคนนะครับ กู้คนนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่สีสันเฮฮา โอ้ย เดี๋ยวลองแงะออกมาทุกคน เพราะว่า โอ้โห ฮ้อน อย่างมัน ทุกคนเห็นก่อว่ามืดแล้วปะ เดี๋ยวกำลังหามันดีๆ กันหมด เดี๋ยวผมจะจอนเนาะ นี่ครับ เห็นก่อ ชัดก่อ อันนี้มันฮ้อนนะครับทุกคน ผมเลยต้องใจ๊จอนก่อน ใจ๊ผ้านะครับ ดู อันนี้งานเร่งนะครับทุกคน เพราะว่าดึกอะ เยอะป่ะ ว้าว สุดยอด นี่ ข้าวหลาม อร่อย เปิ้นทำละ อื้อหือ ผมก็ นี่ ไปดูข้าวต้ม น่ากินก่อ ถ้าซูมบ่เห็น เดี๋ยวทุกคนไปเห็นเนาะ มันมืดเนาะ เพราะว่ามันค่ำอะ ดูสีมาแล้ว โอ้ย เปิ้นทำเองอะ มันน่าเจื้อปะเนี่ย มัน หวาน เค็มนิดๆ จะเค็มมันพอดีอะ อื้อหือ มันแล้วทุกคนว่าเป็นกะทิ สุดยอด โอ้ ลำขนาด ลำแบบป้อแม่ตะแฮะ แฮะก็รู้สึกด้วย อู้ ได้ละ ไหวอะ มันลำเกินอะ หานี่เบอร์ วันนี้คุ้มค่า คุ้มเนาะ ก็วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับทุกคน งานวันนี้ก็คือ เดือน 4 จี่ข้าวหลามนะครับทุกคน ไปทำบุญพรุ่งนี้นะครับทุกคน วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปวันจันทร์นะครับ